สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับช่องโรงเรียนวัดบ่อสระวิทยาทานนะครับ เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับพุทธศักราช 2563 นางชุติมาพงษ์ทิพนัทผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ่อสระวิทยาทาน พร้อมด้วยนายอาริฟินมะระครูโรงเรียนวัดบ่อสระวิทยาทานได้นำตัวแทนลูกเสือของโรงเรียนเข้าร่วมพิธีถวายราชสดุดีเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี 2563 เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 6 พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย รวมทั้งได้ร่วมกันปล่อยปลานิลจำนวน 1,000 ตัว เพื่อเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวณค่ายลูกเสือแหลมจากตำบลปากรออำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา โดยมีดร.ประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1ในฐานะผู้อำนวยการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษาสงขลาเขต 1เป็นประธานในพิธี ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตาม channel ของพวกเราได้เลยนะครับ channel โรงเรียนวัดบ่อสระวิทยาทานสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ